การยุบพรรคก้าวไกลที่เราพูดถึงกัน หรือ เรื่องสามล้ม ที่สววันชัยพูดถึงไปเมื่อวันก่อน หนึ่งล้มรัฐบาลเศรษฐา สอง ล้มพรรคก้าวไกล สาม ล้มการเลือกตั้งสว ความปั่นป่วนในระยะนี้ซึ่งมันต่อเนื่องกันมา แล้วศาลก็รับลูกมาตลอด จะว่าใครได้ล่ะครับอย่างนี้ ภาพที่ผมมาคุยกับท่าน นะครับในหัวข้อวันนี้ แล้วก็ผมเอาเรื่องนี้ มาให้ท่านดู ตัวแทนก้าวไกล ขอโทษ ตัวแทนกกต.แหม กับตัวแทนปปช.วันนี้ เกิดเศรษฐกิจ หัวปักลงอย่างหนักครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นการปิดโรงงานรถยนต์ สองสามโรงซึ่ง มีประวัติศาสตร์การผลิต ในเมืองไทยมายาวนานกว่า ครึ่งศตวรรษนี่ มันกำลังบอกผลอะไรหลายอย่าง แต่ก่อนจะไปคุยกับท่านนั้นผมอยากให้ท่านดูข่าว ฐานเศรษฐกิจนี้หน่อยครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเศรษฐกิจกันนิดหน่อยแต่ให้เห็นว่า การเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพเนี่ย มันบอกให้เห็นถึงวิกฤตเศรษฐกิจ ที่ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆมีรัฐบาลเก่งอย่างไง วันนี้เพื่อไทยเป็นแกนนำ ก็เหนื่อยหนัก ถ้าท่านบอกว่างั้นก้าวไกลเป็นแกนนำ <laughs> ก็ลองคิดเอาก็แล้วกัน ว่าฝ่ายขวามันจะคิดยังไง แม้ว่าวันนี้ยังเป็นไม่ได้ถ้ามันเป็นได้ขึ้นมานี่ สถานการณ์บ้านเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ ที่ผมให้ท่านดูเรื่องฐานเศรษฐกิจพาดหัวตัวใหญ่ ไอ ที ดี นี่นะครับ อิตาเลียนไทย บริษัทอิตาเลียนไทยนี่เป็นบริษัทใหญ่นะครับ ไปลงทุน ตั้งแต่ในช่วงของรัฐบาล ของเอ่ องซานซูจี ก่อนที่จะมีรัฐประหาร ของไอ้มินออนไลน์นั่นนะ โครงการลงทุนเป็น เป็นหมื่นล้านนะครับ ท่าเรือน้ำลึกที่ทวาย จะได้ประโยชน์ทั้งประเทศไทยแล้วก็จะได้ประโยชน์ทั้ง พม่าที่ร่วมกัน ปรากฏว่าวันนี้ จอดไม่แจวแล้วครับ ปัญหาเมื่อจอดไม่แจวเนี่ย อิตาเลียนไทยจะไปขอโทษนะฮะจะไปขอเงินคืนที่ไหน คืนกับใคร คืนรัฐบาลมีออนไลน์ ก็ไม่มีทาง จากข่าววันนี้ปรากฏว่าพม่าก็พยายามจะดิ้นเพราะว่ามันเศรษฐกิจมันทรุดหมดแล้วนี่ ที่ผมบอกว่าการรัฐประหารของมินออนไลน์เนี่ย ทำให้ พม่ากลายเป็น failed state ไม่เพียงแต่กลายเป็นรัฐอาชญากรรม เท่านั้น กลายเป็นรัฐรัฐซ่องโจร ที่เมียวดี ที่จีนมาลงทุนในเมียวดีชเวโกโก แล้วก็กลายเป็นศูนย์กลางการประกอบอาชญากรรมที่กระทำต่อประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะเรื่อง call center การค้าประเวณีการ บ่อนการพนัน รวมถึงการ ละเมิดสิทธิมนุษยชน วันนี้พม่าก็ดิ้นไม่มีทางออกก็เลยมาเจอข่าวนี้เอามาบอกให้ท่านดู แต่พม่าก็พยายามจะเรียกร้อง ให้กลุ่มทุนจากรัสเซียเข้ามาร่วมลงทุนฟื้นเศรษฐกิจท่าเรือน้ำลึกทวาย ก็รัสเซียก็ยังจะเอาตัวไม่รอดนะครับวันนี้ เพราะว่าเจอสงครามสงครามในยูเครนเศรษฐกิจก็ทรุดลง กลุ่มของ บริษัทในเครือ อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์หรือ ไอ ดี ที นี่ก็ จม จมน้ำ เอาเถอะครับนั่นคือรูปธรรมให้เห็นว่า เมื่อบ้านเมืองมันเป็นวิกฤต เต็มที่ หาอะไรฟื้นยากนี่เป็น failed state อย่างพม่านี่เรารู้มานานแล้ว แต่เรามาดูประเทศไทยบ้างสิครับ ที่ผมบอกกับท่าน คุยกันไปกับท่านเมื่อวันพฤหัส ยกเครื่องกปปสนี่ก็ปั่นป่วนตลอด ท่านไปดูนะเมื่อวันพฤหัสยกเครื่องกปปสเวอร์ชั่นใหม่ล้มก้าวไกลแพ้สวปั่นรัฐประหาร นี่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้สำนึกอะไรเลยนะครับฝ่ายขวาจัดในประเทศไทยเนี่ย แทนที่จะตั้งพรรคการเมืองแล้วไปแข่งพรรคการเมืองเมื่อกูเห็นสู้ไม่ได้กูก็จะล้มกันอย่างนี้ แล้วล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่ ที่สววันชัยผมเอามาวิเคราะห์ให้ท่านฟังให้ลึกให้เห็นเลยว่าใครคือตัวการใหญ่ แฉตัวการใหญ่ขบวนการสามล้ม นะครับ วันนี้ไอ้ขบวนการสามล้มที่ สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนโดยไอ้กูเลอะ ที่ผมบอก แล้วก็ป้อมนี่แหละอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันทำต่อเนื่องมายาวนาน แล้วอย่าเพิ่งไปเข้าใจว่าพ่อคงพ่อค้านี่เขาไม่ได้สนใจนะ เขาเห็นปัญหาของ วิกฤตประเทศไทย ไม่ใช่เพิ่งเป็นในรัชกาลที่สิบ มันก่อจลาจลมายี่สิบปีแล้ว ดังนั้นผมพูดกับท่านไปหลายทีแล้วว่า ในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย สื่อมวลชนใหญ่ๆของญี่ปุ่นเขาได้พูดไว้แล้วว่าประเทศไทยไม่ใช่สวรรค์การลงทุนของญี่ปุ่นแล้วนานแล้วนะ ดังนั้นการรัฐประหารของอายุธนี่แหละครับ ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเขาเชื่อเช่นนั้นจริงๆการถอนทุนออกจากไทยไปลงในประเทศที่มีเสถียรภาพที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ที่ผมเอามารายงานท่านแต่วันนี้ข่าวมันออกมาอีก ช็อกวงการนะครับ รถยนต์ซูซูกิ ที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยนี่นานกว่าครึ่งศตวรรษเนี่ยนะ ปิดโรงงานหมดเลยครับ ซูซูกิประกาศปิดโรงงานนี่ข่าวจากประชาชาติ เมื่อปิดโรงงานก็ เลิกจ้างแรงงาน ซูซูกิ พร้อมจะเยียวยาพนักงานแปดร้อยชีวิตหลังประกาศปิดโรงงานในประเทศไทย ฐานเศรษฐกิจก็บอกว่าเลิกผลิตในประเทศไทย ไม่กระทบเชื่อมั่น อุตสาหกรรมยานยนต์ นี่ จากทีวี พี พี ที วี ซูซูกิแจ้งยุติผลิตรถยนต์ในไทยในสิ้นปีหกแปด เอานำเข้าอย่างเดียวคือผลิตที่ญี่ปุ่นและส่งเข้ามา ท่านต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า นโยบายที่ไทย ทำกับญี่ปุ่นแล้วก็กลายเป็นธงนำของอุตสาหกรรมอันหนึ่ง ที่แม้ว่าจะไม่ได้ ไม่ใช่เป็นของไทยแต่เป็นการลงทุนจากญี่ปุ่น บางบริษัทก็ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทก็คนไทยร่วมด้วย แต่กิจการที่เราตั้งธงไว้ว่าการผลิตไทยจะเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย ก็คือเป็นแหล่งผลิตรถยนต์ส่งออกรายใหญ่ของเอเชียเนี่ย มันส่งผลให้หนึ่ง จ้างแรงงาน สอง ส่วนประกอบรถยนต์ต่างๆ ก็ถูกตั้งโรงงานรายล้อมขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หัวเทียนหรือเครื่องใช้ต่างๆนะครับอะไรต่างๆประกอบ ก็ถูกสร้างขึ้น แม้กระทั่งอย่างโรงงานของ คอมพิวเตอร์เครื่องยนต์ภายใน ของรถยนต์ญี่ปุ่นที่ คุณธนาธรนั่นก็ใช่ เมื่อถูกปิดอย่างนี้ มันส่งสัญญาณให้เห็นว่ามันเกิดจากวิกฤต ความไม่เชื่อมั่นในเสถียรภาพการเมืองไทยเนี่ยแหละครับ แล้ว การปิด บริษัทซูซูกิในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ ก่อนหน้านี้บริษัทเครื่องไฟฟ้าหลายอย่างก็ปิดแล้วย้ายฐานการผลิต และก่อนที่ จะมีข่าวซูซูกิก็ซูบารุครับ รถยนต์ซูบารุนี่ก็ปิดตัวเองแล้วในประเทศไทยอีกเหมือนกัน นะครับเป็นข่าวไล่ๆกันครับนี่เดลินิวลงข่าว ซูบารุ ประกาศช็อกเลิกผลิตในไทยหยุดพนักงานทั้งหมด นะครับ เป็นผลมาจาก วิกฤตภายในประเทศไทย มันไม่ได้จบเท่านั้น วันนี้ มีข่าวมาอีกว่า จากบูมเบิร์ก ต่างชาติ เมินการลงทุนพันธบัตรไทยเหตุวิตกความเสี่ยงทางการเมืองในประเทศไทย ดูจากข่าวหนังสือพิมพ์ที่ลงเลยนี่ก็ได้ครับ InfoCase เห็นไหมฮะ บูมเบิร์กชี้ต่างชาติเมินพันธบัตรไทย เงินบาทเหตุกังวลความเสี่ยงทางการเมือง ความเสี่ยงด้านการเมืองในประเทศไทยยังคงทำให้นักลงทุนต่างชาติมีความกังวล เกี่ยวกับการลงทุนในพันธบัตรคือซื้อเงินพันธบัตรของรัฐ นะครับ เวลารัฐต้องการจะกู้เงินเนี่ย ก็ใช้วิธีการกู้เงินในประเทศก็ขายพันธบัตร ที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจ มันตกต่ำมาตั้งแต่การรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ที่สมัยรัฐบาลทักษิณ สร้างเศรษฐกิจให้ดีทำให้สะท้อนที่ ภาวะงบประมาณสมดุล ตั้งแต่ปีสี่เก้ารัฐประหารเนี่ยมันขาดดุลตลอดดังนั้นงบประมาณทุกปีตั้งแต่ปีสี่เก้าจนถึงวันนี้เนี่ย เป็นงบประมาณขาดดุลที่ต้องกู้เงินมาโปะกู้เงินมาโปะส่วนหนึ่งและเป็นส่วนหลักก็คือขายพันธบัตรเมื่อขายพันธบัตรไปก็ต้องใช้หนี้ใช้หนี้ไปตลอด เป็นงูกินหาง ดังนั้น ที่ข่าวบูมเบิร์กบอกมานี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นปัญหาที่ความเชื่อมั่นต่อวิกฤตของประเทศไทย ความไม่มั่นคงไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง สำนักข่าวบัวหลวงก็ลงข่าวนี้นะครับ เรื่องของ ความไม่เชื่อมั่น ทำให้การซื้อพันธบัตรนี่ ทรุดลง ปรากฏว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยครับ มันเขม็งเกลียวจนทั้งผมเอามาคุยกับท่าน หุ้นตก ต่อเนื่องกันเลยครับ หลายคนอาจจะบอกก็ช่างมันเราไม่ได้เล่นหุ้น แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะอ่อนไหวที่สุด ผมเลยเอามาคุยกับท่านเบาๆ ไม่เอาหนักในวันเสาร์เนี่ย คือตลาดหุ้นเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัด สถานการณ์ การเมืองไทย และตัวขายไอ้หุ้นเนี่ย จะอ่อนไหวและรวดเร็วมากถ้ามีอะไรพุบพับพุบพับขึ้นมานี่ตลาดหุ้นมันจะไหวก่อนเลย ดังนั้นการที่หุ้นตกต่อเนื่องกันมาหลายวันเนี่ย เป็นผลมา จาก สถานการณ์การเมืองไทย หนึ่ง ล้มเศรษฐา สองดำเนินคดีกับทักษิณสามจะยุบพรรคก้าวไกลสี่เลือกตั้งสว ก็ทำท่าจะเลื่อนไปอีก จะล้มการเลือกตั้ง ดังนั้นวันนี้ เอ่อ ข่าวที่ผมเอามาให้ท่านดูนี่นะครับเป็นข่าวจาก กรุงศรีอยุธยา เนี่ยนะครับที่เขา รายงานเป็นบทวิเคราะห์มีหลักฐานยืนยันกันได้เนี่ยนะฮะ นี่ครับ การเทขายหุ้นบิ๊กแคป เป็นผลจากกังวลประเด็นการเมือง นะที่ผมแรงเงาให้ท่านเห็นเนี่ย โดยมี sector ที่ปรับ ลงกฎชัดคือกลุ่มพลังงานกลุ่มขนส่งอสังหาริมทรัพย์ ส่วน sector ที่ นี่ รายละเอียดอีกทีครับ Big Cap โดนเทขายในทุก sector สะท้อนความกังวล ของตลาด โดยเฉพาะ ประเด็นการเมืองที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า สิบสอง มิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณายุบพรรคก้าวไกลกดดันให้นักลงทุนขายหุ้น ออกเพื่อลดความเสี่ยงจากประเด็นดังกล่าว ข่าวเหล่านี้นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ตลาดหุ้นประจำวัน ของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี อยู่ในเครือแบงก์กรุงศรีอยุธยา เค เอส เอส ที่ว่านี่นะครับ ถ้าเรามาดูข่าวหนังสือพิมพ์ ที่ผมบอกท่านเนี่ย ท่านจะเห็นว่า ข่าวเรื่อง ทักษิณ ถูกปล่อยข่าวว่าหนีออกนอกประเทศแล้วก็ลองคิดดู ผมถึงบอกว่าเออแปลกฮะ นิทานอีสปเนี่ยเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันพูดโกหกครั้งเดียว คนไม่เชื่อมันแล้ว อาจจะเป็นไปได้สมัยอีสปนี่ คนเขาไม่โกหกกันว่า แต่ปัจจุบันนี้โกหกจนเพลินเลยครับ นายจตุพรไอ้กลุ่มหลอมรวม เปิดข่าวไอ้ไทยกร บอกว่าทักษิณหนีไปแล้ว ปรากฏว่าทักษิณก็ปรากฏตัวนะครับ เมื่อวานนี้ ไปสปาที่เพลินจิต ที่ผมเคยรายงานท่านไปแล้ว วันนี้ก็ปรากฏข่าวชัดเจนอีกครับ จะไปบวช นะครับ จะไปเป็นประธานงานบวช หลานนายกเบี้ยวที่ปทุมธานี เขาขึ้นป้ายกันแล้ว นะฮะที่ปทุมธานีนี่ไทยรัฐลง มติชนลงบอกก็จะไปกับอุ๊งอิ๊งนี่แหละ ข่าวก็คงท่านคงเห็นแล้วละวันนี้ แต่ทั้งหมดนี้ สื่อมวลชนนี่สิครับ มันเอาไปลงได้เป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราว โดยเฉพาะ แหม ก็ไม่อยากไปว่ากันเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ประชาชนเรานี่ต้องฉลาดที่จะรู้ทัน ก็คือเนชั่น วิเคราะห์กันได้เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู เรามาดูข่าวที่มันทำให้เกิดกระบวนการหุ้นมันตก เศรษฐกิจทรุด นะครับ แต่ไอ้เรื่องถอนตัวรถยนต์ถอนปิดโรงงานไปนี่ มันเป็นแผลเรื้อรังมานานแล้วเกี่ยวกับความไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองก็มีอย่างที่ไหนนะครับยี่สิบปีมานี่รัฐประหารสองครั้งก่อจลาจลมายาวนาน พอเรามาดู หนังสือพิมพ์เมื่อวานนี้ เนี่ยครับ ก็พาดกันอย่างนี้ก็มันก็เป็นจริงอย่างนี้ด้วยนะ เออ ปรากฏว่า นี่ไทยรัฐบอกชงกกตเคาะรอลุ้น ศาลรัฐธรรมนูญส่อเลื่อนเลือกสวนี่เมื่อวาน ข่าวนี้กระจายทั้งวันไอ้ไอ้อย่างนี้แหละก็หุ้นครับไวเลย นะ ข่าวสดก็ลง กกตเสียวเลือกสวส่อเลื่อนรอศาลชี้ปมขัดรัฐธรรมนูญไหม จะให้ศาลรัฐธรรมนูญ เป็นคนตัดสิน มติชน กกตแถลงวันนี้ส่อขยับเลือกสวแต่นี่เดชบุญนะ ว่าโอเคแล้ว ผู้จัดการก็บอกผวา โอ้โหข่าวเมื่อวานนี้แพร่สะพัดเลยครับ แล้วก็ นี่ขาดไม่ได้เลยกรุงเทพธุรกิจก็คือ เนชั่น ก็ลงข่าวนี้เหมือนกันแล้วก็วิเคราะห์หนักไปอีกครับ วิเคราะห์เรื่องทักษิณ อย่างว่าถ้าจะวิเคราะห์ให้มันก็ต้องเอาทักษิณเข้ามาวันนี้ทักษิณก็ชักจะ เป็นข่าวเฝือแล้วมั้ง เอาคุณหญิงเข้ามาอีก เอาคุณหญิงอ้อเข้ามา เออนี่กรุงเทพธุรกิจ แล้ววิเคราะห์ถึงขนาดว่าทักษิณ หนี แล้ววันที่สิบแปดพอทักษิณเปิดตัวก็วิเคราะห์กันใหม่ว่า ระหว่างทักษิณ กับ เศรษฐาเนี่ยต้องรอดคนหนึ่งจะต้องเลือกเอาจะให้ทักษิณรอดหรือจะให้ เศรษฐารอดนี่ครับเนื้อความ นี่คือบทวิเคราะห์นะ บทวิเคราะห์หรือบทนั่งเทียนกันไม่รู้ บอกว่า เพื่อไทยถูกยื่นเงื่อนไข ให้เลือกระหว่างนายกคนปัจจุบัน กับอดีตนายก ได้เพียงคนเดียวคนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่จะรอด เออ นี่แหละไอ้จตุพรปั่นข่าวนี้ขึ้นมา ไม่น่าเชื่อ เป็นเด็กเลี้ยงแกะมาหลายรอบ แต่สื่อก็ยังเอามาขาย ก็ให้พี่น้องเรารู้ทันเท่านั้นเอง บอกว่านี่คือนำไปสู่กระแสการเปลี่ยนตัวนายก แล้วก็พุ่งเป้าไปที่พีรพันธ์ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ดี เอ็น เอ ประยุทธ์ ที่จะขึ้นมาแทนนี่ก็ข่าวเก่ามาเต็มทีที่ผมพูดกับท่านนี่มันข่าวมันมา มาปล่อยกันวันที่เจ็ดนะเมื่อวานนี้นะครับ ท่ามกลางคลื่นลมเรื่องเลือกเลื่อนเลือกตั้งกกต.เลื่อนเลือกสว ดังนั้นไอ้สถานการณ์ตรงเนี้ยครับมันถึงได้ก่อปัญหาหนักขึ้น ปรากฏมาถึงเช้าวันนี้ กกต.ก็คงจะรู้ปัญหาเหมือนกันหรือยังไง ก็ตัดสินใจใหม่ วันนี้ฮะข่าวเช้าวันนี้ จบแล้วไม่ไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ไทยรัฐบอกชงกกต.เคาะ อ๋อขอโทษอันนี้ข่าวเก่าเมื่อกี้นี้ ข่าวเช้าวันนี้นะครับ นี่ครับ เอาใหม่ กกต.ลุยเลือกสว เก้ามิถุนาไม่ ไม่ยุติครับเดินหน้าต่อไปเลย จากการที่ไอ้สว ไอ้สมชายแสวงการไอ้กลุ่มสี่สิบสวที่ ปั่นเรื่อง เอาเรื่องฟ้องศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็รับ แล้วก็มติห้าต่อสี่ ว่า ยังยอมให้เศรษฐาทำงานต่อได้ หลุดไปอีกนิดเดียวเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้ ความปั่นป่วนนี้ทั้งหมด ไอ้ที่ว่าสามล้มที่วันชัยว่ามานี่นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ที่ผมบอกกับท่านไปแล้วเมื่อวันพฤหัสว่า ผมเชื่อว่ากกต.ยังไม่ล้มเรื่องนี้ แต่ก็มีข่าวลือสะพัดบอกว่าเลื่อนเลือกตั้งเลื่อนเลือกตั้ง เช้าวันนี้ ก็พาดหัวตัวใหญ่แล้วกกต.ลุยเลือกสวเก้ามิถุนายนระดับอำเภอ มติเอกฉันท์ไม่ห่วงโมฆะเอาสู้กัน ผมไม่ได้หมายความว่ากกต.มันสู้ได้ดีนะ ยังมียังมีอีกหลายเวอร์หลายจังหวะ นะครับ จับตาดูกันต่อไปแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย การที่จะเลื่อนเลือกตั้งส่งให้ ศาลรัฐธรรมนูญตีความสไตล์แบบราชการก็คือให้ศาลตัดสินกันแล้วกันกูจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเนี่ย เขาตัดสินเดินหน้าเพราะว่ามันจะเกิดปัญหามากถ้าเลื่อนเนี่ย มันจะเกิดปัญหามากมายจริงๆ เอา มติชน ก็บอกว่า เลือกสวไม่เลื่อนมติกกต.เอกฉันท์ยันรถแมพเดิม แต่ท่านจะเห็นนะฮะผมให้ท่านดู ข่าวไทยรัฐกับมติชน พอเจอแนวหน้าข่าวเผด็จการมันผิดหวังเลย มันผิดหวัง มันเลยพาดหัวบอกว่า มติกกตลุยไฟ <laughs> ท่านเห็นไหม หนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆที่เขาลงเนี่ยเขาก็ลงตามเนื้อความ ไอ้นี่ใส่ไข่เลยเพราะต้องการรัฐประหารมาก บรร บรรณาธิการของ ของแนวหน้านี่มันไปปั่นอยู่หน้า สะพานชมัยมยุรเชษฐ์นั่นนะ หน้าทำเนียบรัฐบาลนั่นนะ เห็นไหม ดังนั้น ข่าวนี้ก็ถือว่า ทำให้ กระแส อย่างน้อยที่สุดอันหนึ่ง ไม่เดินหน้าต่อ แต่ว่าไอ้คลื่นลมทั้งหมดเนี่ย มันยังปั่น ให้เกิดวิกฤต แล้วไอ้ตัว กกต.นาย นายแสวงบุญมีนั่นนะ ท่านดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ เพราะหมอนี่เนี่ย มันส่ออาการมาตั้งแต่ตอนอายุมันอยู่ การเลือกตั้งที่มันตีความเขย่งคะแนนต่างๆเนี่ยนะ แต่มาวันนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนี่ย มันมัน มันจะมันจะกล้าแข็งขนาดไหนนี่ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนปปช.ที่ผมให้ท่านดูจาก ปกให้ท่านดูเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ครับ คือหลักเกณฑ์มันไม่มีเลย ผมเลยเอาเรื่องเหล่านี้มารวมให้ท่านดูว่าแล้วอย่างเนี้ยมันจะมีเสถียรภาพอะไร ปรากฏว่าไทยโพสต์ลงข่าวเมื่อสองวันปปช.ฟันนายทวีป บุตรโพรองอธิบดี นะครับ พัฒนาชุมชน รับนาฬิกาหรูผิดวินัยร้ายแรง แหม่ ปรากฏ นายทวีปบุตรโพนี้ รับนาฬิกาอะไรครับรับนาฬิกาแท็กฮอยเออร์ราคา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จากบุคคลที่ไม่ใช่ญาติ ถือว่ามีมูลค่าเกิน สามพัน รับสอบเตรียมจัดการแล้ว ผมก็รู้สึกว่าและไอ้ทีนาฬิกาเรือนละสองล้านห้าล้านสิบล้านที่ไอ้ไอ้ป้อมมันมีรับมายี่สิบห้าเรือนเนี่ย แล้วไม่ได้แจ้งทรัพย์สินไอ้ปปชชุดนี้ทำยังไง ไอ้เจ้านายนิวัฒน์ชัยเลขาปปชและเป็นโฆษกเนี่ยมาแถลงข่าวเนี่ยอย่างเนี้ยมึง ท่านจะเห็นว่า มันมีหลักเกณฑ์อะไร ดังนั้น สองหน่วยงานนะครับ สองหน่วยงาน ที่ผมให้ขึ้นให้ท่านขึ้นมาดูวันนี้คือองค์กรอิสระ ที่ผมเรียกองค์กรอิสระเนี่ย ก็เป็นตัวช่วยกระตุ้น วิกฤตประเทศไทยดีมากเลย ผมบอกนี่คือวิกฤตของประเทศไทย แล้วก็ ผลลัพธ์มันก็จะตกไปอยู่ที่ประชาชน ดังนั้นถ้าเราดูภาพรวมวิกฤตเศรษฐกิจขณะนี้ กับสถานการณ์ทางการเมือง ที่เกิดวิกฤตสามล้ม แล้วก็การกุข่าวเหล่านี้เนี่ย มีทางเดียวเท่านั้นเองครับ ฝ่ายประชาชนเราเนี่ย จะต้องเข้าใจปัญหาร่วมกัน แล้วก็จะต้องสร้างขบวนการในการส่งข่าวสารให้รู้ถึงปัญหาจริงๆว่า บ้านเมืองมันเป็นวิกฤตจาก กลุ่มที่ไม่เคารพกติกา ซึ่งเป็นมานานแล้วนะ ที่ผมออกมาอยู่ต่างประเทศจากผลจากการรัฐประหารของอยุธ ก็เพราะที่มันสร้างกระแสปั่นป่วนอย่างเงี้ยครับ รัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้าเลือกตั้งแล้วก็ไม่จบท่านสมัครมาเป็นนายกกูก็ก่อจลาจล และสุดท้ายก็ไอศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ เอาสมัครออกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยจนมาถึงยิ่งลักษณ์จนถึงวันนี้ ยังขบวนการเหมือนเดิม ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ ในประเทศไทยเขาควรจะได้บอกกับชาวบ้านอย่างนี้ให้เห็นความเป็นจริงอย่างนี้ แล้วที่แต่มันเลวร้ายที่สุด มันกลับไปสนับสนุนเด็กเลี้ยงแกะกันอีก ผมจึงต้องทำหน้าที่นี่แหละครับข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ